สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศรชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็มีสาระดีๆอีกเช่นเคยนะครับที่จะ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับการ เพิ่ม ยอดวิวเพิ่มยอดชั่วโมงหรือ ยอด Subscribe นะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้ ช่องของเราได้ ยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับในคลิปนั้นๆนะครับก็คือการนำคลิปวิดีโอนะครับขึ้นไปเป็นคลิปแนะนำหน้าช่องของเรานั่นเองนะครับ เราจะไปตั้งค่า อย่างไรนะครับมีวิธีการอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคลิปแนะนำนะครับซึ่ง จะอยู่ก่อนคลิปอื่นๆเลยนะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นคลิปที่เราอัปโหลดล่าสุดเรียงลำดับกันไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในรูปแบบมือถือในลักษณะแนวตั้งนะครับ ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับคลิปที่เราแนะนำก็จะอยู่ด้านบนสุดนะครับตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยถ้ากดเข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มยอดวิว เพิ่มยอดชั่วโมง และก็ เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับช่องของเราอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้เพื่อนๆของเราได้เห็นคลิปคลิปนั้นนะครับถ้าเกิดคลิปนั้นเป็นที่น่าสนใจ ยอดวิวยอดชั่วโมงแล้วก็รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับอันดับแรกก็เข้าไปที่ Google Chrome เหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะเข้าไป หลังบ้าน สำหรับท่านใดที่เข้าไปบ่อยนะครับก็สามารถที่จะคลิก YouTube Studio เข้าไปได้เลยแต่ท่านใดเพิ่งเข้านะครับก็พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท สตูดิโอ ดอท คอม นะครับพิมพ์เข้าไปเพื่อที่จะได้เข้าไปตั้งค่า คลิปแนะนำของเรานั่นเอง หลังจากนั้นก็ค้นหานะครับขึ้นมาตรงนี้ก็กด ตรงคำว่า YouTube Studio พอมันขึ้นมาลักษณะนี้นะครับเราก็กดคำว่าใช้ Studio ต่อ ได้เลยนะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้าแดชบอร์ดของช่อง ก็คือหน้าที่เราอัปโหลดวิดีโอล่าสุดลงไป แล้วก็มีข้อมูลวิเคราะห์ต่างๆ เราจะสังเกตเห็นว่ามีแถบเครื่องมือด้านซ้ายมือ ก็เลื่อนขึ้นมา เห็นสัญลักษณ์ ตรงนี้เป็นการปรับแต่งนะครับ ตรงนี้ที่มีลูกศรชี้ ก็กดคลิกเข้าไป พอกดเข้าไปมันก็จะมาสู่หน้านี้ สังเกตเห็นว่า layout สีน้ำเงินด้านหน้าตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่เป็นสีน้ำเงินก็กดให้เป็นสีน้ำเงิน เพื่อที่จะได้เข้ามา ตั้งค่า คลิปแนะนำหน้าช่องของเรา ซึ่งคลิปนี้ผมก็ได้ตั้งค่าไว้แล้ว เพื่อเป็นคลิปแนะนำหน้าช่องนะครับ ตรงนี้ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้สองแบบเลยนะครับ ก็แบบแรกนะครับก็คือตัวอย่างช่องสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ติดตาม สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามเข้ามาก็จะเห็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ คลิปข้างล่างก็จะเป็นคลิปสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วกลับมานะครับ ผู้ติดตามแล้วกลับมาดูอีกก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ด้านล่างเราสามารถตั้งได้สองแบบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งคลิปด้านบนก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่จุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปก็จะมีคำว่าเปลี่ยนวิดีโอแล้วก็นำวิดีโอออกเราก็กดตรงที่เปลี่ยนวิดีโอ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะนำขึ้นไปไว้หน้าช่องของเรา อันนี้เป็นคลิปสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามเข้ามาก็จะเห็นคลิปนี้ก่อนนะครับ สำหรับข้างล่างตรงนี้เป็นคลิปสำหรับผู้ติดตามแล้วกลับมา เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้าไปที่จุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนวิดีโอ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะ นำขึ้นหน้าช่องเหมือนเดิมนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดลงล่าสุด ตรงนี้นะครับก็จะเรียงกันไป ถ้าเกิดว่าเราลงไปแล้ว ไม่พอใจก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ก็กดที่ตรงไข่ปลาเหมือนเดิม แล้วก็กดคำว่าเปลี่ยนวิดีโอ แล้วก็กดเลือกทำลักษณะเหมือนเดิมนั่นเอง พอเป็นที่พอใจแล้ว ก็ กดคำว่า เผยแพร่นะครับ จะมีคำว่าเผยแพร่ตรง มุมขวา ด้านบนนะครับ สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลย ก็เป็นอันการเสร็จสิ้นสำหรับการตั้งค่าคลิปวิดีโอแนะนำของเรา ถ้าเราจะไปดูว่ามันตั้งค่าจริงหรือไม่ก็เข้าไปที่ YouTube ก็จะขึ้นมาตรงนี้กดตรงที่โลโก้ช่องของเรา แล้วก็กดคำว่าช่องของคุณ ก็จะเด้งขึ้นมาเป็น หน้าช่องของเรานะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าคลิปวิดีโอที่เราตั้งค่าเมื่อกี้นะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นวิดีโอที่เราอัปโหลดลงล่าสุด นะครับ คลิปแนะนำก็จะอยู่ด้านบนสุดนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาและก็มองเห็นได้ก่อนคลิปอื่นนะครับ สามารถที่จะเพิ่มยอดวิวได้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสาระดีๆนะครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็มีวิธีการตั้งค่านะครับ เอาคลิปวิดีโอคลิปใดคลิปหนึ่งนะครับ ขึ้นไป ไว้หน้าช่องของเรานะครับ เวลาที่ เพื่อนๆนะครับเข้ามารับชมในช่องของเรานะครับ ก็จะเห็นว่า คลิปวิดีโอนั้นนะครับได้ อยู่ ต่อจากโลโก้ช่องของเรานะครับ สามารถที่จะ กดเข้าไปดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนที่จะ ถึงคลิปที่เราอัปโหลดล่าสุดนะครับ คลิปตรงนี้ก็จะ ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ เพื่อนๆที่ค้นหานะครับ เข้ามา เจอมาพบเห็นก่อน แล้วก็ เพิ่มยอดวิวให้แก่คลิปนั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ หวังว่า คงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ